ครัวเชฟบุ๊ควันนี้นะครับจะมาชวนทำเต้าหู้ผัดผงกะหรี่ครับ วัตถุดิบนะครับก็จะมีเต้าหู้ไข่นะครับ2หลอดครับผม นมข้นจืดหรือว่านมคาร์เนชั่นเศษ1/3ถ้วยตวงครับไข่ไก่1ฟองครับพริกเผา1ช้อนโต๊ะครับหอมใหญ่ครับพริกชี้ฟ้าแดงครับขึ้นช่ายครับ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่1ช้อนโต๊ะครับ เริ่มจากนำอ่างผสมนะครับแล้วมาผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะครับนมข้นจืดนะครับผม น้ำพริกเผาครับผมใส่ลงไปได้เลยครับ และก็ผงกะหรี่ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเครื่องปรุงนะครับน้ำตาลทรายครับผม ต่อด้วย ซอสถั่วเหลืองครับ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็น้ำมันหอยครับ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนเลยนะครับอย่าเพิ่งใส่ไข่ลงไป นะครับคนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ไข่ลงไปครับใส่ไข่ลงทีหลังแบบนี้เพราะว่าเราไม่อยากตีไข่ให้ละเอียดจนเกินไปนะครับอยากให้มีความเป็นลักษณะเหมือนเป็นวุ้นของไข่อยู่นะครับแค่คนเบาๆแค่นี้จะทำให้ซอสออกมามีลักษณะเป็นวุ้นน่ารับประทานนะครับผม เอาละครับตอนนี้ได้ซอสแล้วก็พักไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผัดกันครับ เริ่มจากตั้งกระทะนะครับวันนี้ผมใช้กระทะเชฟบุ๊คนะครับขนาด26เซนติเมตรทรงตื้นครับผมปลอดภัยทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะครับผม แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเริ่มใส่เต้าหู้ลงไปครับ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วใส่เต้าหู้ลงไปเลยครับผมตอนนี้ผมใช้ไฟค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับเพราะผมอยากให้ผิวด้านนอกของเต้าหู้นั้นเกรียมครับผมจะได้มีความกรอบเล็กน้อยนะครับผมให้ผิวด้านนอกนั้นเกรียมสักหน่อยครับผมอันนี้ที่เห็นในกระทะนั้นไม่ใช่น้ำมันนะครับเป็นน้ำที่ออกมาจากเต้าหู้ที่เราใส่ลงไปนะครับผมอาจจะกระเด็นนิดหน่อยนะครับระวังด้วยนะครับผมหลังจากนั้นพอด้านนอกเกรียมแล้วผมก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆครับใครชอบชิ้นใหญ่ก็ได้ไม่ว่ากันแต่ถ้าทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตัวเต้าหู้จะซึมซับกับน้ำซอสนะครับผมได้ดีมากกว่านะครับก็จะทำให้ซอสเราเนี่ยดูเข้มข้นมากขึ้นด้วยเพราะมันจะมีเต้าหู้ที่แหลกลงไปด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ใช้ไฟแรงอยู่นะครับเต้าหู้จะได้เกรียมสักนิดนึงนะครับผม ผัดไปได้เลยครับผมพอเห็นเต้าหู้เริ่มเกรียมแล้วนะครับต่อไปเราจะใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปอย่างเดียวนะครับให้หอมใหญ่นั้นสุกสักนิดนึงนะครับหอมใหญ่สุกจะได้หวานได้อร่อยขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ซอสลงไปได้เลยครับผมแต่เคล็ดลับสำคัญนะครับเวลาใส่ซอสนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันด้วยนี่เทลงไปหมดเลยแบบนี้นะครับแต่ว่าเบาไฟลงนะครับ เบาไฟลงนิดนึงแล้วคนช้าๆครับลักษณะการทำซอสที่มีไข่ครับเราทำให้เหมือนทำพวกข้าวไข่ข้นนะครับก็คือให้ไข่ไม่สุกเต็มที่จะได้ลักษณะของซอสที่เป็นวุ้นที่เกิดจากไข่นั่นเองครับนี่แหละครับตอนนี้ผมเบาไฟแล้วครับผมตอนนี้ไฟอ่อนๆและได้ที่แล้วครับตอนนี้หลังจากนั้นผมก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงผัดอีกนิดนึงแล้วปิดไฟได้เลยนะครับเดี๋ยวไข่จะสุกเกินไปครับผม ให้ดูกระทะเชฟบุ๊กนิดนึงว่าไม่ติดจริงๆนะครับผม โอเคครับปิดไฟแล้วจัดลงจานได้เลยครับ หอมๆเลยนะครับกลิ่นผงกะหรี่นะครับสีแดงที่เห็นจะมาจากน้ำมันพริกเผานะครับถ้าใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแค่นี้ต้องบอกว่าง่ายๆแบบนี้เสร็จแล้วครับผมเต้าหู้ผัดผงกะหรี่นะครับเมนูง่ายๆนะครับแต่อร่อยแน่นอน
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึง 2 เท่าทนทานกว่าเหล็กถึง 5 เท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ